โอเคนะครับแล้วขอกลับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับนะขอสุดเกม Minecraft แล้วครับผมเจยูที่ครับผมนะก็กลับมาแล้วสำหรับเกม Minecraft แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในโลกของ Solo Leveling นั่นเอง กับวันพันตังนะครับผมนี่ผมใส่ชุดมาขนาดนี้แน่นอนนะครับผมว่าเรามาพร้อมกับพลัง One Punch Man นะครับผมซึ่งแน่นอนในที่รู้กันนะครับผมหมัดเดียวตาย แต่เราไม่ได้แบบอมตะนะใช่นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันดีกว่าว่า ถ้าผมมีพลังนี้ในโลก Solo Leveling ที่มีแต่ monster เนี่ยผมสามารถเคลียร์ gate และขึ้นเป็น rank S ได้หรือเปล่า แต่ว่าก่อนจะไปเริ่มกันนี่ก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการจะไปด้วยนะครับผมกดกันยังอ่ะโอเคถ้ากดแล้วแล้วก็เราไปเริ่มกันเลยอ่ะโอเคผมแล้วนี่ผมมี gate เกิดใกล้ๆพอดีเลยนะนี่เดี๋ยวผมขอลอง test พลังกันไหมโอ้ไม่เห็นไหม บัตรเดียวจอดนะครับผมโอเคดู damage ดิมันบอก damage ผม300กว่านะนี่โอ้โคตรแรง gate กันเลยแล้วกันนะครับซึ่งให้ค่ากอบบิน10ตัว up เลือดหน่อยแล้วกันนะคือผมต้องใช้เลือดนะครับแล้วก็ความเร็วปุ๊บปุ๊บโอเคประมาณนี้ไป let's go นี่อุ้ยนี่มัน เลสนั่นนั่นว่าแล้วนะผมว่าแล้ว มันเกิดแต่กับผมมันเนี่ยนี่มันไม่ใช่เกรดธรรมดานะครับผมนี่มันเกรดพิเศษนี่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า นั่นแหละรู้เรื่อง โอเคเอาใหม่นะครับเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้เกิดขึ้นนะฮะโอเคเมื่อกี้ผมเจอ gate ตรงนี้ปุ๊บโอเคนี่เป็น gate ธรรมดาแล้วครับสวยดิมาสวัสดีกอบบี้สวัสดีกอบบี้นี่โอ้โห ที่ให้ต่อยมันเดียวตายเลยนะครับผมแล้วผมได้อะไรมาเยอะแยะไม่รู้เต็มหมดนะไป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 ตัวนี้สวัสดีบ๊อบบี้นี่นี่นี่มาดีอุ้ยผมมีพลังเสียดายผมมีพลังจงตื่นนะไม่งั้นผมเอาจงตื่นมาละอย่าเข้ามาเว้ยอย่าเข้ามาเว้ยโอเคอย่าเข้ามาอย่าอุ้ยได้ quest แล้วด้วยนะครับผมนี่ผมได้ quest เดี๋ยวนี่โอเคผมได้ quest แล้วนะครับต่อไปเป็น golem นะมันไม่ฆ่า golem โอเคผมจะเล่นไปถึงอีกิตนะฮะแต่ว่าตอนนี้ต้องเคลียร์ก่อนเกตก่อนโอ้โห จริงน่ารำคาญเหมือนกันนะ คือตัวมันเยอะมากนะให้หมดอะให้หมดทุกตัวมา up เลือดด้วยนะครับผมนี่ up เลือดเยอะเลยนี่มาดีมาดีมาเก๋ผมอุ้ยขึ้นรัวๆนะแล้วก็นี่เจอแล้วมันห้องบอสนะนี่มาดีมาดีบอสกอบงกอบบินนะฮะผมให้หมดนะฮะนี่มานาเต็มหมดเลยเต็มตัวหมดแล้วมานี่กอบบินนี่มาหุ้ยหุ้ยบัดเดียวไม่ มันไม่ตายว่ะ ฮะเป็นไปได้ด้วยเหรออ้วนมาแม่ต่อยมันเดียวไม่ตายนะโอเคถือว่าเกือบไปนะ ไปออกจาก gate ก่อนนะโอ้ยเกือบไปแล้วนะครับผมอะไรวะเนี่ยเอาความเร็วหน่อยแล้วกันมันจะได้แบบเดินเร็วนะ gate ใหม่หา gate ใหม่โอเคผมตอนนี้มี gate แล้วนะมาเข้ามาแล้วผมอย่าบอกนะว่าเป็น gate กอบบินอีกอะปุ๊บออกมาเป็นโอ้ยกอบบินอีกแล้วผมหรือว่าเราต้อง level up กว่านี้ปะโอเคไม่รู้นะผมว่าโอเคผมต้องตีกอบบินไปก่อนนะ มาโอเคผมมาเจอแล้ว นี่เฮ้ยนี่นะอุ้ย โอ้ตีเข้าทีละ10กว่าเองเหรอ โอ้โหวันพันแมนแบบใดนะอุ้ยโอ้โหแล้ว เฮ้ยโหแล้วได้ดูตัวมันด้วยนะสวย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 ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเป็นกอบบินเหมือนกันนะแต่ว่ามันโหดขึ้นเหรอทำไมผมตีทีเดียวไม่ตายปะฮะผมว่าไม่ใช่อู้โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่โอ้โหเดี๋ยวนี่มันยังไงวะเนี่ยทำไมผมตีไม่ตายวะมันโหดมากมันโหดมากมันโหดมากเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเอาจริงแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเนี่ยมาดีมา โอเค สวยแล้วข้างหน้านั่นเป็นกูบอสก็บินอีกแล้วนะมาเจอกันเดี๋ยวแกนี่มา ก็ถือว่ายังได้อยู่ปะโอเคผมตอนนี้นี่ผมเข้าที่เกตมาแล้วดูแล้วตอนนี้ผมเจอ golem แล้วนี่เจอสักทีนะไอ้ golem นะโอ้เดี๋ยวใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนทุกคนใจเย็นก่อนมาค่อยๆเรียงกันมานะนี่เจอบอส golem แล้วมานี่นี่แน่นี่ตัวสามารถพอนี่สามารถมาดีตอนนี้อีกสองตัวมานี่มาอุ้ยโอเคเรียบร้อย นี่ ได้แล้วนะครับผมนะทำ quest สำเร็จนะฮะ quest ต่อไปคือเคลียร์ dungeon โอเคงั้นผมต้องฆ่าพวกนี้มานี่ผมไม่เจ็บด้วยมาดิมาให้หมดแล้วการเคลียร์ dungeon คือเราต้องฆ่าบอสนะครับวันนั้นผมหาบอสดีกว่าบอสอยู่ไหนบอสอยู่ไหนบอสอยู่ไหนวะบอสวันนี้นี่มันบอส golem หรือเปล่าโอเคใช่ครับผมเป็นบอส golem นะบอส golem แล้วไงผมต่อยก็ผมต่อยมาดิผมต่อยอุ้ยดัวมากแล้วก็เรียบร้อย ชิวๆอ่ะอุ้ยรอบนี้มีนี่ด้วยอ่ะรอบนี้มีเขี้ยวด้วยโอ้โหไอ้เขี้ยวอะไรเขี้ยวนะอู้อะไรเขี้ยวผมต้องตี3ทีเลยเหรอ โอ้ยมันไม่ตายนะโอเคช่างมันนะผมไม่สนใจเอาบอสมาแกมาต่อยจะเหนื่อยนะเมื่อไหร่ผมจะได้เป็นซองจินอูเนี่ยฮะโอเคอุ้ยเจอแล้วเจอบอสแล้วมาดินี่ไหนวะเอาไปไหนแล้วนี่มารัวรัวเรียบร้อยดิเรียบร้อยชิวๆโอเคผมเรียบร้อยครับผมเท่านี้นะแล้วก็จะได้ผ่าน quest แล้วนะครับเราสามารถเข้า secret dungeon ได้ละโอเคได้เวลาแล้วทุกคนมาได้เวลาทุกคนรอคอยผมมาแล้วนี่ dungeon พิเศษนะเดี๋ยวรออะไรแหลมโอเค dungeon พิเศษนะครับผมเพื่อจะไปสู้อีกิจนะมาโอ้ย ผมว่ามันเริ่มแข็งว่ะผมว่าต้องเริ่ม up strength ละนี่นะ โอเคนิดเดียวเดี๋ยว นี่โอเคเรียบร้อยผมสวยอุ้มมาอุ้มมันดู โดนลุมผมโดนลุมโอ้โหแต่ผมแข็งมากผมบอกเลยเฮ้ยจัดการ damage เอาไปก็ยังไงเอานิดเดียว หมดยังปุ๊บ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 เฮ้เรียบร้อยโอเคผมนี่มาแล้วผมนะอีกิจของเราเนี่ยครับผมบอกผมทีว่าอีกิจมันจะไม่ฟาดผมตายใช่ไหมสวัสดีพี่ สวัสดีพี่มาโอ้มาดิ อุ้ยไปตัดฟาดเอฟเลย อะไรเนี่ยยังไม่ทันทำอะไรเลยเนี่ย เรียบร้อยได้แล้วผมนะมาในคอมเมนเตอร์ของเรานะใต้ไหนเนี่ยอันนี้นี่โอเคสวยผมเปลี่ยนก่อนเร็วผมจงตื่นเฮ้ยจงตื่นปุ๊บยังไม่ได้เหลือนิดนึงนะผมต้องรีบทำก่อนที่มันจะหายได้โปรดอีกิจจะหายอย่าหายเลยโอเคเรียบร้อยมาแล้วครับผมนะอีกิจของเรานะนี่ นะครับผมชิวๆนะโอเคก็ถือว่าไม่แย่นะในการใช้มันแมนเล่นนะครับอีกนิดนึงแล้วกันไหนก็ไหนนะเราไป dungeon ไหมไปผมว่านะไหนก็ไหนๆแล้วนะครับผมจะพาทุกคนไป dungeon rank S กัน ดูดิว่าผมจะสู้ได้ป่าวะถ้าเกิดเป็น dungeon โหดอะมาปุ๊บนี่มาแล้วผมนะ dungeon พิเศษนะครับผมนะมาดูซิว่าผมจะฆ่าพวกไอ้ demon พวกนี้ได้ไหมจะเอ้ย มันจะหนีไปไหนวะนี่อุ้ยเดี๋ยวตีไม่เข้าเลยแต่มันก็ตีผมไม่ค่อยเข้าเหมือนกันนะนี่โอ้โห โหแข็งมากผมแล้วดูดิ นี่ใครอ่ะ มันมีใต้น้ำเลยเหรอวะ นี่นรกที่ไหนมันมีน้ำวะเนี่ย อันนี้แล้วกันนะไอ้พวก demon นี่วาย demon อะไรเนี่ยมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่นี่มาดิมาดิโอ้โหยับยับฟาดยับยับนี่ก็ตายนะถึงแม้จะไม่ได้ one shot นะครับผมนะให้งี้เอางี้ให้เกิดว่าเราแบบเอาบอสที่นี่มาเลยได้ไหมพี่จะรู้ว่าถ้าเกิดผมเจอคามิจะเป็นไงวะนะลองดูดินะเสกมาแล้วครับผมนี่ โอ้คามินะผมโอ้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  my god โอ้ my god เลือดผมเดี๋ยวดูนี่มาตอนนี้ผมเอาแล้วโอ้โหเลือด70เลยโคตรเยอะมาดิมาดิตอนนี้ผมต่อยคามิต่อยคามินี่โอ้โห โอ้ไทยก็ทีละหนึ่งอะทีละสองทีละสองอะคือแบบโหดมากนะมาแล้วไงยังไงผมฟาด One Punch Man ยังไงวะมันต้องฟาดคามิดเอ้ยมานี่มานี่อู้อู้อู้อยู่ในไหมคนเขากำลังสู้กันอยู่กำลังสู้กันอยู่โอเคเดี๋ยวผมเรียกไอ้นี่มาช่วยดีกว่ามาเอออีกิจช่วยฟาดหน่อยอีกิจช่วยฟาดหน่อยโอเคอู้ อีฟาดมันสินี่มา นี่มาเร็วอีกิจ เข้าไปไอ้นี่ครับตอนนี้อีกิจช่วยอยู่นะผมไม่รู้ว่าอีกิจมันทำ damage ไหมเนี่ยยังไงนี่นิดเดียวนะฮะ เฮ้ย เอาดีโอเคผมดูทรงแล้วผมโอเคมันถึงคามิดนะครับผมนะก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะจริงๆมันมีตัวอื่นไหมแต่พอดูหน่อยแล้วกันนะเอางี้สมมุติถ้าเป็นพวก เบลูล่ะสมมุติถ้าเป็นเบลูอย่างเงี้ยได้ไหมไหวไหม พอผมดีว่าผม ไม่ไหวว่ะทำไม ไหววะเนี่ยคือ One Punch Man ยังไงมันต่อยไม่ตายวะปะโถเอ้ยท้าละอยากลองเล่นๆสมมุติถ้าเป็นเจ้านี่แล้วกันนี่ถ้าเป็นเจ้านี่จะไหวไหมดูหน้ามันดีโคตรโหดนะ มาลองดูกันนะโอเคตอนนี้ผมไม่มีแต้มอะไรเนี่ยมีแต้มอะไรนะมาตอนนี้มาครับผมดูซิผมจะรอดไหมรอดเถอะพี่รอดเถอะตัวนี้มาแล้วก็ตี นี่ตีได้นะครับผมตีได้ทีละหนึ่งนะฮะมาไม่รู้อ่ะผมตี มาช่วยกันลูกช่วยกันก็ตีนะโอเคตอนนี้ผมมีกระเด็นด้วยเว้ยมีกระเด็นด้วยนะตอนนี้หน้ามันยังไม่เปลี่ยนนะครับผมโอเคหน้ายังไม่เปลี่ยนได้อยู่คือ damage ผมมันก็พอสมควรนะแต่ว่ามันแค่ไม่ตายแค่นั้นเองนะโอเคตอนนี้เป็นไงบ้างตอนนี้ หน้าไม่เปลี่ยนหน้าไม่เปลี่ยนโอเคสวยสวยไปตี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 นิดเดียวนิดเดียว เฮ้ยอุ้ยตอนนี้มันยิงไฟมาแล้วผมยิงไฟไปแล้ว นี่โอ้โหดูดิหน้ามันเป็นยังไงโหแม่งดูมันยิ้มดูมันยิ้มยิ้มทำไมพี่เพื่อนเล่นเหรอเพื่อนเล่นเหรอคือบอกผมทีนะว่ามันจะไม่ลุกขึ้นมานะโอเคถ้าตราบใดที่มันยังไม่ลุกผมก็ยังนั่งได้นะโอเคตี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 นิดเดียวนะนิดเดียวเอ้าอีกิไม่ช่วยเหรอวะโอเคนิดเดียวนะผมจะได้แล้วนะแล้วตอนนี้19แล้ว19แล้วโอ้โหอีกิ damage แรงแล้วเนี่ย damage แรงอยู่นะ3 2 1แล้วก็เรียบร้อยโอ้โหได้แล้วครับผมนะแล้วเดี๋ยวนะผมสามารถจงตื่นได้ไหมอ๋อได้แล้วนี่ผมสามารถจงตื่นได้ด้วยนะขอในจงตื่นนี่จงตื่นเทพเจ้าก๊อตนะนี่จงตื่น นี่โอ้โห โคตรโอ้โหจะตื่นเป็นธรรมดา นะก็โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่จริงก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกนะวันนี้ก็นัวๆเฉยๆนะนี่ก็ให้รู้แล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าผมเป็น One Punch Man ในโลกของ Solo Leveling ก็ยากนะครับผมยากนะคือ แม่ง damage น้อยเกินแล้วกันนะทำให้รู้เลยนะครับผมว่าแบบว่ามันอยู่คนละโลกกันนะคือแบบค่าพลังมันวัดกันไม่ได้นะครับแบบคนละแบบกันจริงนะเอ้ยไอ้นี่เบลูอะไรเนี่ยอะรู้นี้ต่อยแม่งเลยนะครับแล้วก็เรื่องสวัสดีนะผมก็จะไม่สิขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดชอบจะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการที่ไปด้วยนะครับแล้วเจอกันหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบาย